บุรีรัมย์เตรียมเปิดตัวกองหลังอาเซียนรายใหม่ บีจีซ้ำคิซานพักยาว ลุงเนคอนเฟิร์มศุภณัฏฐ์อยู่อังกฤษต่อ Ak9 ลุยลีกมาเลเซีย ทั้งหมดนี้ในบอลไทย Corner ครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดตัวอิตรอนครูกองหลังของทีมชาติมาเลเซียครับโดยมีรายงานนะครับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมดังและจ่าฝูงของศึกวีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับเตรียมคว้าตัวอิตรอนครูกองหลังทีมชาติมาเลเซียมาร่วมทีมในเลกที่สองนี้ครับโดยอิตรอนถือเป็นแข้งประสบการณ์สูงคนหนึ่งของอาเซียนครับเคยเป็นเด็กปั้นของ โอ เอส ลูเวลครับก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับทีมอย่างคลับบูชมิเตอร์แลนด์และซูเดวาลาแกมนะครับและยังเคยติดทีมชาติเบลเยียมในชุดเยาวชนมาแล้วนะครับก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียชุดใหญ่ในปัจจุบันครับทางนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพิ่งปล่อยตัวสองนักเตะในโควต้าอาเซียนครับอย่างเดียโกบาดันกานะครับไปอยู่กับชลบุรี เอฟ ซี รวมถึงอองทูครับที่ออกไปย้ายร่วมทัพกับลำพูนวอริเออร์ก่อนหน้านี้ครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่มีแข้งอาเซียนอยู่ในทีมเลยแม้แต่รายเดียวครับโดยข่าวนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่แล้วจะคว้าตัวมาจริงหรือเปล่าครับมาที่เรื่องต่อมาเลยนะครับ บีจี ปทุมซ้ำครับฮิซานเจ็บยาวคาดอาจปิดเทอมไทยลีกครับโดยหลังจากที่อิซานฟานดี้กองหน้าตัวเก่งของ บีจี ปทุมครับและทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่นะครับต้องถอนตัวจากการรับใช้ชาติสิงคโปร์ในรายการฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง นะครับหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องครับโดยล่าสุดนะครับมีรายงานว่ากองหน้าทีมชาติสิงคโปร์รายนี้นะครับหลังเข้ารับการรักษาผ่าตัดนะครับที่หัวเข่าน่าจะต้องพักฟื้นนะครับร่างกายอย่างต่ำเนี่ยหกเดือนเลยนะครับซึ่งเท่ากับว่ามีโอกาสที่คิซานฟานดี้จะปิดฉากในฤดูกาลนี้กับ บีจี ปทุมไปเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งแน่นอนครับในตำแหน่งหน้าเป้าของ บีจี ปทุมอิซานฟานดี้ถือว่าเป็นความหวังในการพังประตูครับอาจจะมีการเสริมนักเตะในแดนหน้าอย่างแน่นอนครับต้องมารอติดตามกันนะครับว่า บี จี จะเสริมในตำแหน่งกองหน้าเป็นใครและจะเป็นบิ๊กเนมมากันที่เรื่องต่อมากันเลยนะครับนายเนวิน ชิดชอบนะครับประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้มีการกล่าวในงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับว่าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับจากกลุ่มนักเตะที่ไปซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับและได้มีโอกาสนะครับอยู่ทดสอบฝีเท้าต่อนะครับในการลุยเล่นลีกยุโรปครับสำหรับห้าแข้งของทัพปราสาทสายฟ้านะครับที่ได้ไปฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับประกอบไปด้วยสุภชัยใจเด็ดรัตนากรไมคามินฤบดินทร์วิวัฒโนดมชิติพันธ์แดนกลางและศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับโดยทั้งหมดเนี่ยจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะครับยกเว้นศุภณัฏฐ์เหมือนตาคนเดียวนะครับที่จะกลับมาในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับเพราะต้องอยู่ทดสอบฝีเท้ากับเลสเตอร์ซิตี้ต่อครับและถ้าหากผ่านการประเมินก็มีโอกาสย้ายไปเล่นในลีกยุโรปหลังจบฤดูกาลนี้อีกด้วยครับอันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจแล้วก็ต้องติดตามครับว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยจะผ่านการประเมินนะครับในการลุยลีกยุโรปต่อไปหรือเปล่าครับเรื่องนี้น่าติดตามเลยทีเดียวครับเพราะนี่คือความหวังของทีมชาติไทยในแดนหน้าครับปิดท้ายข่าวคราวครับของ Ak9 ครับก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนดาวยิงทีมชาติไทยนะครับของเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยนะครับที่ได้มีการตกลงย้ายไปค้าแข่งกับลีกมาเลเซียนะครับแล้วก็เซ็นสัญญา สอง ปีนะครับร่วมทัพตังกรานู เอฟ ซี ทีมรองแชมป์นะครับจากลีกมาเลเซียนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตังกรานู เอฟ ซี นะครับรองแชมป์ศึกฟุตบอลมาเลเซียซูเปอร์ลีกนะครับประกาศคว้าตัวก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนดาวยิงช้างศึกทีมชาติไทยในวัย สามสิบเอ็ด ปีเข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยกองหน้าทีมชาติไทยนะครับย้ายจากกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในศึกไทยลีกไปร่วมทัพกับตังกรานูด้วยสัญญา สอง ปีนะครับในโควต้าผู้เล่นอาเซียนพร้อมกับสวมเสื้อหมายเลข เก้า ครับให้กับทีมรองแชมป์มาเลเซียซูเปอร์ลีกอีกด้วยนะครับโดยทีมตรังกรานูนะครับได้เผยถึงการเซ็นสัญญาอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับโดยระบุนะครับว่าเป็นกองหน้าที่มีความสามารถในการจบสกอร์และมีวิสัยทัศน์นะครับที่ดีในการเล่นฟุตบอลรวมไปถึงมองว่ากองหน้าชาวไทยรายนี้จะเข้ามาช่วยในการยกระดับทีมขึ้นมานะครับโดยกรอบอดิศักดิ์ไกรสอนลงเล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับในเลกแรกนะไปทั้งหมดสิบเอ็ดนัดซัดไปห้าประตูนะครับแล้วก็กลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยในการลุยศึก เอ เอฟ มิซูมิชิบีอิเล็กทริกครับสองพันยี่สิบสองในเวลานี้อีกด้วยนะครับโดยกรอบอดิศักดิ์ไกรสอนกลายเป็นนักเตะรายที่สองนะครับที่ย้ายไปซบลีกมาเลเซียนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณครับ